ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ แดดแจ่มแดดจ้ากลับจากทำบุญไปวัดมานะคะ วันนี้คุณแม่ทำคลิปสายค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายค่ะ เป็นลายนพเก้าค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนพเก้าค่ะ ลายนพเก้าค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลายนพเก้า หนึ่งพันหกร้อย บาท ราคาย่อมเยาค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นราคาที่ย่อมเยามากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ นี่ก็แหวนเพชรค่ะ ลายจี้เพชรค่ะ พื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ วันนี้ค่ะผ้ามีราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาท สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายจี้เพชรค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะลายจี้เพชรค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายจี้เพชรค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะนี่ก็สวยนะคะ สีนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นสีย้อมมาจากต้นฝางนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะออร่ามากค่ะ ค่ะสีสีค่ะสีนี้ค่ะเป็นสีอันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ สี ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสวยนะคะ ลายก็คุณแม่ก็ มันมีหลายลายค่ะ บางทีก็มันเป็นผ้าหลุดจำนำมา คุณแม่ก็อยู่ฝั่งการตลาดค่ะ ลูกค้าก็อยู่ฝั่งทอค่ะ มันไม่ได้ถามกันว่าลายไหนเป็นลายไหนค่ะ บางทีว่าลายออกมาใหม่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้นะคะ ย้อมมาจากต้นฝางนะคะ ค่ะกลิ่นธรรมชาติอยู่ยังเลยค่ะ ค่ะรหัสแปดค่ะ เป็นสีธรรมชาติเนื้อผ้าหนามากเลยค่ะ หนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ นี่ก็หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ เขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะเป็นลายดอกค่ะ ดอกพิกุลเล็กๆค่ะ ลายเก่าลายโบราณนะคะ ลายดอกพิกุลเล็กค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่า ค่ะ คุณแม่ก็ตัดต่อภาพไม่เป็นนะคะ คุณแม่ก็รู้แต่ค่ะ บรรยายได้ค่ะ แต่ว่าตัดต่อภาพไม่เป็นค่ะ คุณแม่จบปริญญาป สี่ แสงสีเสียงก็ไม่ค่อยรู้จักปรับนะคะ ค่ะ รู้แต่ทำไปตามธรรมชาติของคนแก่นะคะ ค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ภาพไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ ถ้าภาพไม่คมชัดค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ออร่ามากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีอันนี้ค่ะ สีน้ำตาลสีเม็ดแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ ลายเก่าลายโบราณค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ นี่ค่ะ ลายเก่าลายโบราณของเรานะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะลายเก่าลายโบราณของเราค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ก็โทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะวันนี้เป็นราคาผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะราคาผ้าหลุดจำนำค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะนี่ก็สวยนะคะ ค่ะออกโทนสีเขียวหัวเป็ดค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณนะคะลายพวกนี้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าวันนี้ราคาพอหยิบพอจับนะคะมันจะเป็นบางวันค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเป็นผ้า ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะออร่ามากค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ นี่ก็เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะสวยนะคะ ค่ะนี่ก็หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะออร่ามากค่ะ ลายเก่าลายโบราณค่ะเขาเรียกว่าลายแมงดาค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เรียกว่า เชิงสไลด์ตีนโยงค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นเชิงสไลด์ตีนโยงนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักค่ะอ่า เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ค่ะมีลายเชิงริ้วตีนโยงนะคะลายเก่าลายโบราณค่ะเป็นลายแมงดานะคะลายนี้สวยนะคะ ค่ะ อ่านี่เชิงริ้วเชิงแดงเชิงแดงๆเหมือนค่ะเหมือนผ้าถุงของคุณแม่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะของคุณแม่ก็เชิงแดงเหมือนกันนะคะ ค่ะเชิงสมไอเชิงล่างเป็นชมพูนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทราคานี้วันนี้ราคานี้พอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะเป็นเชิงร่างค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงเป็นสีชมพูนะคะ ค่ะถ้าถ้าคุณแม่กลับภาพเร็วค่ะภาพไม่เด่นชัดภาพไม่คมชัดค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ลายนางเทียมค่ะวันนี้ก็เป็นผ้าหลุดจำนำราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ ค่ะลายนางเทียมค่ะสวยเหมือนนางเทียมค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีนะคะ ค่ะคืองามแต่ลายนางเทียมผืนนี่ไหม ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะออร่ามากค่ะดูดีดูเด่นนะคะใส่ออกงานก็เลิศหรูดูเด่นค่ะสวยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะลายนางเทียมผืนนี้สวยมากเลยค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ผืนนี้เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะผืนนี้ค่ะสีอันนี้ค่ะ สีออกสีเขียวขี้ม้าค่ะเป็นเขียวขี้ม้าบนหัวเป็ดนะคะ ค่ะจะมืดมืดหน่อยนะคะเวลาเข้ากล้องค่ะแต่ว่ามันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะเป็นของเก่าของโบราณค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันค่ะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะผืนนี้นะคะของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะไปให้คนเฒ่าคนแก่ไปฝากพ่อแม่ไปฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะรหัสสองค่ะ ค่ะออกสีทึบๆหน่อยค่ะเป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะ เขียวหัวเป็ดปนขี้ม้าค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายดอกพิกุลนะคะ ค่ะและเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะหนาค่ะหนามากเลยค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะคนเก่าคนโบราณท่านจะชอบทำสีออกสีเป็นโทนทึบๆหน่อยนะคะ ค่ะนี่แหละของเก่าของโบราณแท้ค่ะ นี่ก็สวยค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางบันไดนาคค่ะ ค่ะสวยนะคะ ก็คล้ายๆลายร้อยดาวนั่นแหละค่ะแต่ว่า เขาจะตกแต่งค่ะตกแต่งใหม่นะคะออกมาในภาพใหม่ค่ะลายค่ะ เป็นลายเหมือนลาย ค่ะเหมือนลายร้อยดาวนั่นแหละค่ะแต่เขาประดิษฐ์ใหม่นะคะสวยมากนะคะเชิงล่างก็สวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะลายคล้ายๆลายร้อยดาวนั่นแหละค่ะเขาจะ ค่ะเพิ่มเติมการสวยงามใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดนะคะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ